สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาทำคลิปดวงการงานการเงินความรัก ให้กับชาวกุมนะคะ เป็น ดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ชาวกุมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะ พลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอด Line มาได้นะ nareelada65 รายละเอียดค่าคุยอยู่ภายใต้ชื่อคลิปค่ะ ตอนนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินนะคะ สุขภาพนะ โชคลาภกันก่อนนะคะ เราค่อยต่อด้วยความรักทั้ง 3 สถานะนะคะ โสดมีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พลังงานใบแรกของชาวกุมภ์นะคะ ใบแรกคุณได้ listening เหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณพยายามที่จะ ให้คนอื่นเชื่อนะคะ ไว้ใจรับฟังคุณนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้นแล้วนะคะ เสียงเล็กๆของชาวกุมภ์กำลังจะได้รับ การให้ความสำคัญแล้วนะคะ ได้รับการรับฟัง ได้รับความเข้าใจนะคะ เรื่องราวอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะเคยถูกเข้าใจผิดๆมานะคะ จะมีโอกาสได้ มีคนเข้าใจ มีคนเห็นใจนะคะ ความรู้สึกของชาวกุมในช่วงเวลาเดือนพฤษภาคม น่าจะเหมือนกับมีคนเข้ามา support ดูแลให้กำลังใจได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรืออาจจะเป็นไพ่สลับตัวตนกันนะคะ คุณกำลังได้ยินอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่หรือคุณไม่ได้รู้มาก่อนนะคะ แล้วมันทำให้คุณเข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือใครที่คุณอาจจะคิดว่าเขา คิดไม่ดีกับคุณหรือเปล่า คิดร้ายเป็นศัตรูของคุณหรือเปล่า จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ พลังงานใบที่2นะ education ค่ะ ชาวกุมกำลังจะได้เรียนรู้ ได้อบรม ได้เทรนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ แต่มันดูเหมือนกับเป็นความรู้ที่ดีนะคะ ที่คุณจะค้นพบกับแสงสว่างกับคำตอบนะคะ เพื่อนำมาพัฒนาในเรื่องของ ตัวตนของคุณ หน้าที่การงานธุรกิจของคุณได้นะคะพลังงานขึ้นมาดีนะ พลังงานใบที่ โอ้ คุณได้ compromise ด้วยนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ชาวกุมกำลังเจอ กำลังจะได้รับการไกล่เกลี่ยนะคะ การทำให้ เข้าอกเข้าใจกันปรองดองซึ่งกันและกันนะคะ หรือบางทีอาจจะศัตรูกลายมาเป็นมิตรนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ ปัญหาอะไรที่อาจจะทำให้คุณขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องนะคะ จะมีทางออก จะมีความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ Care พลังงานของการได้รับการใส่ใจการดูแลนะ อาจจะเหมือนกับสิ่งที่คุณ อยากได้นะคะ อยากให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาเข้าอกเข้าใจดูแลความรู้สึกของคุณนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำหน้าที่นั้นซะเองนะคะ ได้มีโอกาสเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือเปล่านะคะ หรือมีหลานคนใหม่ <laughs> นะคะ มีเรื่องราวน่ายินดีเข้ามานะคะ หรือเป็นลักษณะของชาวกุมเองนะคะเป็นผู้ให้มามากแล้วนะคะ กำลังได้รับการ take care ดูแลจากคนอื่นๆ ที่เข้าอกเข้าใจแล้วก็เห็นใจคุณนะคะ รับรู้ได้ถึงสิ่งดีๆที่คุณพยายามทำให้เขามากขึ้นแล้วนะคะ อาจเป็นเรื่องราวของความรักก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันต่อนะคะ ชาวกุมว่าจะเป็นยังไงกันอีกบ้างนะคะ พฤษภานี้นะ หวังว่าพฤษภานี้จะใจดีกับชาวกุมกันนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ Hermit นะคะ หรือคุณจะได้เรียนรู้อะไรสักอย่างจริงๆหรือเปล่านะคะ มีไพ่ของฤาษีเข้ามาแล้วนะคะ มีแสงสว่างมีความรู้นำทางนะ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้าค่ะ ไฟลุกกันแล้วนะคะ <laughs> หรือจะมีงานด่วนอะไรเข้ามาหรือเปล่านะ ชาวกุมนะคะ มีไพ่ของสามไม้เท้า เป็นเจ้าหญิงถ้วยนะคะ มีไพ่ของ Tower โอ้โดนตัวนี้กันด้วยนะ <laughs> ชาวกุม หนึ่งดาบค่ะ ว้าว ได้2ถ้วยนะคะ พลังงานความรักก็มานะ7ถ้วยค่ะ อัศวินเหรียญนะ ดูกันต่อนะคะ มีไพ่ของ3ดาบค่ะ 6เหรียญนะคะ ว้าว คุณได้ The Fool นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ พลังงานของชาวกุมในช่วงเวลาของพฤษภาคมนี้นะ จะรู้สึกว่ามันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของคุณเนี่ย มันหยุดชะงัก มันถูกปิดกั้น มันมีอุปสรรคอะไรที่ขัดขวางคุณอยู่นะคะ ก้าวไม้เท้าคุณต่อสู้มาอย่างเหนื่อยยากมากๆนะคะ บางคนมีบาดแผลเต็มตัวนะคะ สุขภาพล้าเหลือเกินนะคะ ทรุดโทรมเหนื่อยมากๆนะ แต่เหมือนกับคุณถอยไม่ได้แล้วนะชาวกุมนะคะ อาจเป็นเรื่องงานที่โอเวอร์โหลดมากๆนะคะ หรือ เจอกับเหตุการณ์ที่เป็นอุปสรรคใหญ่ๆในชีวิตของคุณแต่คุณเหมือนกับต้องปักหลักต้องยืนหยัดเพื่อที่จะต่อสู้นะคะจะ เหนื่อยจะหนักจะบาดเจ็บนะคะจะเจ็บตัวจะอะไรเหมือนกับ คุณจะต้องยอมนะคะเพื่อสิ่งนั้นนะคะแล้วอยู่ๆก็เหมือนกับมี อาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ประทานตะเกียงวิเศษนะคะแสงสว่างมาให้กับชาวกุมแล้วนะคะปัญหาที่คุณติดขัดอยู่กำลังจะเห็นทางสว่างได้พบเจอทางออกแล้วนะคะหรือเป็นคุณที่ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมแล้วคุณตื่นรู้นะคะแล้วได้ค้นพบกับทางออกของปัญหาทางออกในการแก้ไขอุปสรรคตรงนั้นด้วยตัวคุณเองก็ได้นะคะพลังงานตรงนี้นะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอาจจะเคยแบบ ต้องเสียไปนะพลังงาน Tower นะคะบางคนเหมือนกับเสียงานตกงานนะคะหรือธุรกิจมีปัญหาหรือชีวิตมันเจอปัญหาอุปสรรคอะไรที่แบบกระทันหันมากๆนะตอนนี้มีหนทางที่คุณจะวางแผนแก้ไขนะคะวางแผนที่จะไปต่อแล้วนะคะชีวิตของชาวกุมมันไม่ถึงทางตันแล้วนะมันคือแบบสุดๆมาแล้วตั้งแต่ก่อนเมษาก็ได้นะคะเราช่วงเวลาเนี้ยมันทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะคุณจะพบกับทางออกจริงๆนะคะหนึ่งดาบที่ทำให้คุณเชื่อมั่นทำให้คุณตัดสินใจได้ทำให้คุณรู้สึกกลับมามีกำลังใจนะคะมีพลังใจมีความเด็ดเดี่ยวที่จะสู้ต่อไปได้แต่คุณไม่ได้สู้คนเดียวนะเหมือนกับพลังงานของราชินีถ้วยนะคะอาจจะมีคนที่เข้าอกเข้าใจเห็นใจในความรู้สึกของคุณนะคะที่พร้อมเข้ามา support พร้อมเข้ามาช่วยเหลือนะคะทำให้คุณได้ลุยไปข้างหน้านะได้อย่างแบบกล้าหาญอีกครั้งหนึ่งนะคะพลังงานของอัศวินไม้เท้านะไฟลุกกันแล้ว <laughs> นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่รักคุณนะคะเป็นคนรักของคุณที่เข้ามาช่วยเหลือหรือเปล่าคุณได้ไพ่ของ2ถ้วยตรงนี้นะคะใครที่เห็นคุณค่าในความสามารถของคุณนะคะอยากผลักดันความฝันของคุณความหวังของคุณให้เป็นจริงก็ได้นะคะถึงแม้ว่าในการที่เข้ามาช่วยของคนเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งอะไรขึ้นมานะคะแต่เหมือนกับ ในความ โชคร้ายมันมีความโชคดีอยู่เสมอนะคะคุณจะได้ไปต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินการทำธุรกิจนะคะได้รับโอกาสที่ดีอะไรบางอย่างเข้ามาทดแทนโอกาสที่มันสูญเสียไปนะ Tower ที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะทำให้ปลดล็อกชีวิตของคุณได้แล้วนะคะชาวกุมดูสิคุณได้ไพ่สุดท้ายเป็นไพ่ของ The Fool นะคะความรู้สึกเป็นอิสระนะคะอะไรที่ติดขัดอยู่นะคะจะสามารถผ่านพ้นไปได้แล้วนะคะหรือเป็นลักษณะของ ใครที่อาจจะตกงานนะคะได้งานใหม่นะคะอาจจะเป็นงานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับ บริษัทต่างชาตินะคะ การเดินทางหรือเป็นงานใหม่ที่เป็นอาชีพอิสระอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ที่เข้ามาให้คุณอย่างมั่นคงได้เหมือนกันก็ได้นะคะ หรือบางทีเป็นลักษณะของได้รับโอกาสในการที่คุณได้ ทำงานโดยใช้ความคิดอย่างอิสระนะคะ แล้วมีคนที่เห็นคุณค่าเห็นผลงานของคุณมีคนชื่นชม แล้วก็พร้อมที่จะ มาเซ็นสัญญานะคะ มา สร้างรายได้นะคะ ให้กับผลงาน ความสามารถของชาวกุมนะคะ ที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืองานของคุณมันมีเอกลักษณ์นะ เดอะฟูล มันไม่เหมือนใครมันดูแตกต่างมากๆก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะคะ สามารถที่จะ มีคนเข้ามาสนใจนะคะ ในความสามารถนะคะ ผู้ใหญ่เรียกใช้งานหรือเป็นลักษณะของสร้างรายได้นะคะ ด้วยพลังของความสามารถอะไรที่คุณสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างงดงามมากๆนะคะ ในช่วงเวลาของเดือน พฤษภาคมนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์ดูต่อให้นะคะ กับเรื่องการเงินนะคะ การเงินนะ เอาแต่ ก่อนดูการเงินต่ออาจารย์ขอดูเรื่องสุขภาพของชาวกุมนิดหนึ่งนะคะ เหมือนคุณเหนื่อยคุณล้ามากๆ บางคนอาจจะพักผ่อนน้อยนะคะ ระวังเจ็บแน่นหน้าอกนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนะคะ ระวังเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดหัวใจนะ ภาวะคอเลสเตอรอลความดันอะไรต่างๆ ที่อาจจะส่งผลเสียต่อหัวใจได้นะคะ หรือบางคนอาจจะต้องมีเกณฑ์นะ มัน ก้าวไม้เท้านะคะ มันแน่นมันจุกหน้าอกนะคะ อาจจะต้องทำบายพาสหัวใจหรืออะไรบางอย่าง หรือมันอาจจะมีการรักษาตัวอะไรบางอย่างอย่างกระทันหันนะคะ ระวังอุบัติเหตุฟืนไฟเข้ามาด้วยนะ ในช่วงเวลาของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องการเงินนะคะ ให้กับชาวกุมเพิ่มเติมนะ มีไพ่ของ Magician ค่ะ Temperance นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ มีไพ่ของ Chariot นะคะ ว้าว การเงินของชาวกุมนะคะ คุณได้เริ่มต้น กลับมามีความมั่นคงทางการเงินได้ดีมากๆนะคะ อะไรที่ติดขัดอยู่นะ Chariot ก้าวหน้านะคะ หรือเป็นลักษณะของใครที่อยากสร้าง Magician นะคะ ช่องทางในการสร้างรายได้หลายๆช่องทางนะคะ คุณจะมีโอกาสทำได้นะ หรือบางคนมีทั้งหน้าร้าน มีทั้งออนไลน์นะคะ มีทั้งลักษณะของ ทำหน้าที่หลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มีเมนูอาหารที่ขึ้นชื่อ คุณมี หน้าร้านนะคะ คุณมีทั้งส่งออนไลน์นะคะ แล้วคุณอาจจะยังมีขายส่วนผสมนะคะ เช่นบางคนทำซอสผัดกะเพรา ขายนะคะ เป็นขวดขายได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทำเส้นขนมจีนขายได้อีกหนึ่งช่องทาง หรือเป็นลักษณะของ Magician เปิดคอร์สสอนทำอาหารออนไลน์ได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ แสดงว่าการเงินของชาวกุมเนี่ยคุณจะได้ ต่อยอดได้ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณสร้างรายได้ที่มันเข้ามาจนมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นในเรื่องราวทางการเงินของคุณนะคะ บางคนจะมีโอกาสเป็นเศรษฐีคนใหม่แบบ ไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ ทุกอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วมันมาจากความขยันมาจากความอดทนของคุณในเรื่องของการเงินนะคะทำให้การเงินของคุณเนี่ยมั่นคงมากๆนะคะ 1ไม้เท้านะคะ ก่อร่างสร้างตัวได้แล้วนะคะ บุกเบิกกับช่องทางการทำมาหากินอะไรบางอย่างได้แล้วนะคะ สบายแล้วนะคะ เหมือนกับการเงินของชาวกุมที่คุณอาจจะเคยติดขัดมาในช่วงเวลาพฤษภาคมนะคะ เปลี่ยนแปลงมีความ ดีมากๆนะคะ ดวงการเงินเปิดแล้วก็ได้นะคะ ขอดูโชคลาภให้กับชาวกุมด้วยนะ โอ้โห พอบอกโชคลาภ โชคลาภก็มานะคะ Wheel of Fortune บางคนมีโอกาสมีโชคแบบฟุกๆนะคะ โอ้ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวนะ ชาวกุมในเดือนของพฤษภาคมนะ ทั้งเก่งทั้งเฮงทั้งปังนะคะ หรืออาจจะโด่งดังมีชื่อเสียงเข้ามาด้วยนะคะ พลังงานโชคลาภของชาวกุมขึ้นมาดีมากนะคะ อาจจะมีโชคใหญ่จริงๆนะคะ หรือถูกเป็นรางวัลที่1หรือขายที่ขายทางได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามานะคะ โอเคเลย ทีนี้ขอดูนะคะว่ามีคำแนะนำอะไรไหมที่จะให้กับชาวกุมนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมก่อนที่จะไปเรื่องของความรักนะคะ มีไพ่2ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ 9ดาบค่ะ 7ไม้เท้านะคะ 7เหรียญค่ะ เหมือนไพ่กำลังบอกว่าชาวกุมนะคะ อย่ามัวแต่คิดมาก อย่ามัวแต่กังวลนะคะ ขอให้คุณวางแผนในอนาคตให้ดีนะคะ แล้วไม่ต้องกังวลกับมัน เพราะว่าสิ่งที่คุณพยายามทำอยู่เนี่ย มันมาถูกที่ถูกทางแล้วนะคะ การเงินของคุณเนี่ยจะกลับมามั่นคงเก็บสะสมเงินนะคะ สามารถที่จะเตรียมไว้นะคะ ต่อยอดในการลงทุนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมได้นะคะ ดวงของชาวกุมในช่วงเวลาของพฤษภาคมนี้นะคะ อาจารย์ว่า หลายสิ่งหลายอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันด้วยกันดูดวงความรักกันนะคะ ให้กับชาวกุม เริ่มต้นที่ความรักคนโสดกันก่อนนะคะ ความรักคนโสดขอดูพลังคนโสดหน่อย มีไพ่ของ High Priestess ขึ้นมานะ คุณไปแอบชอบใครหรือมีใครแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่า มีพลังงานของราชาไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามานะคะเขาดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ เป็นระดับผู้นำนะ Empress นะคะ เป็นคนไกลนะคะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นลักษณะของ มีคนที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่า Empress ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคนโสดชาวกุมนะคะ มีไพ่เด็กถือเหรียญหรืออายุแตกต่างจากคุณเยอะๆเลยก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้ 2เหรียญค่ะ แล้วก็ราชินีเหรียญนะคะ เหมือนกับคุณแอบปลื้มใครหรือมีคนแอบปลื้มคุณแต่ว่าเขาหรือคุณเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ว่าใจตรงกันกับคุณหรือเปล่านะคะกำลังหยั่งเชิงอยู่กำลังดูอยู่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวดีๆส่งกำลังใจมาให้ส่งข้อความดีๆมาให้ ดูว่าคุณจะพูดคุยโต้ตอบกับเขาไหม ดูว่าคุณจะให้ความสำคัญกับเขาไหมนะคะ อารมณ์แบบนี้ คนที่เข้ามาอาจจะเหมือนกับวางตัวดี มีฐานะมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ความเป็นราชาเหรียญหรือราชินีเหรียญของคุณนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมก่อนนะว่า เรื่องราวความรักคนโสดจะเป็นยังไงต่อนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ ราชาเหรียญนะคะ 7ดาบ และ9เหรียญค่ะ โอ้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเหมือนกับว่ามีแนวโน้มที่ดีนะคะ อาจจะมีการทำความรู้จักกันมากขึ้นจริงๆนะคะ แต่ว่า7ดาบมันยังไม่ได้เปิดเผยความในใจนะคะ คุณสองคนอาจจะรู้จักกันในแง่ของ คนที่ทำธุรกิจด้วยกันนะคะ ราชาเหรียญราชินีเหรียญนะคะ มีความเข้ากันได้ มีความเหมาะสมกันมากๆนะคะ หรือเป็นระดับหัวหน้ากับหัวหน้ามาเจอกันหรือเปล่า หรือเป็นระดับของคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีมาเจอกันหรือเปล่านะคะ ราชาเหรียญกับ9เหรียญ อาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมากๆ เลือกมาก โสดมานานมากๆนะคะ เหมือนจะเลือกใครสักคนเนี่ย ต้องดูแล้วดูอีก แล้วก็ฟอร์มเยอะมากๆด้วยนะคะ เพราะนั้นสี่ไม้เท้าตรงนี้การเริ่มต้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นลักษณะของเข้ามาพูดคุยนะคะ เพียงแต่ยังไม่ได้เปิดเผยว่าเข้ามาแอบชอบ <laughs> นะคะ ยังเก็บรอเงื่อนงำนะคะ ที่จะ ดูนะคะ อย่างเชิงอีกฝ่ายหนึ่งไปก่อนนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ขอดูบทสรุปความรักคนโสดหน่อยสิ อู้ lovers นะคะ แต่มันรักนะ ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งรักมากขึ้นนะคะ โอ้ 6ถ้วยไพ่ความรัก2ใบติดเลยนะ อาจจะเป็นความรักที่แตกต่างเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนานะคะ อัศวินเหรียญขออีก1ใบค่ะ The Emperor นะคะ โอ้เรื่องราวความรักครั้งนี้นะอาจจะเป็นความรักทางไกลก็ได้นะคะเป็นคนไกลต่างจังหวัดต่างชาติก็ได้เหมือนคุณสองคนมีใจตรงกันนะต่างฝ่ายต่างแอบรักกันอยู่นะคะ Lover แล้วก็6ถ้วยนะ ทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ของคุณน่ะมันมีความรู้สึกเหมือนกับ โรแมนติกนะคะได้เฝ้าดูเขานะคะหรือเหมือนกับค่อยๆเผยความในใจกันออกมานะคะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะเก็บเอาไว้นะกอดไว้ในหัวใจแล้วนะคะหรือได้รับสิ่งดีๆของขวัญอะไรบางอย่างจากเขาหรือเปล่านะคะ เหมือนเขาในความนิ่งของเขาเนี่ยมันดูเหมือนกับมีความมั่นอกมั่นใจอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันพิเศษกับคุณมากๆนะคะ6ถ้วยแล้วก็ Lovers นะคะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อยๆเปิดเผยความในใจต่อกันนะเหมือนกับมองตาแล้วแบบมันเข้าใจอะนะคะอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะคะอาศัยการกระทำดีๆเป็นสิ่งพิสูจน์นะคะเรื่องราวความในใจระหว่างคุณสองคนนะคะเพราะนั้นเก็บเกี่ยวช่วงเวลาโมเมนต์นะคะของความน่าประทับใจความรักดีๆความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันเอาไว้นะคะโอ้แสดงว่าแนวโน้มดีนะคะความรักคนโสดชาว กุมนะคะ โอเคเลยเดี๋ยวเรามาต่อกันกับเรื่องราวความรักของคนที่มีคู่นะคะคนที่มีคู่ชาวกุมใบแรกได้อัศวินถ้วยนะคะพลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ มีไพ่ของเก้าดาบเหมือนมีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าหรือคิดถึงเขาคิดถึงมากนะคะ นอนไม่หลับหรือเป็นห่วงอะไรบางอย่าง มีไพ่ของ Hermit นะคะพลังงานของชาวลัคนาราศีกันนะ มีไพ่ของ Tower ค่ะ ขอดูก่อนนะว่า Tower จะมาพร้อมกับอะไร3ดาบนะคะ The World ค่ะ สี่ถ้วยนะคะ อัศวินไม้เท้าโอ้ความรักของคนที่มีคู่นะจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าเขานิ่งไปเขาเงียบไปหรือคุณไม่เข้าใจเขาหรือเขาดูไม่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะหรือบางทีสี่ถ้วยทักไปไม่ตอบนะหรือตอบสั้นๆหรือเอาใจอะไรก็ดูไม่ค่อยเอาใจนะคะ คุณกังวลว่าสามดาบเขาแอบคบแอบคุยกับใครอยู่หรือเปล่านะคะ หรือคุณไม่กล้าตรวจสอบในเรื่องของโทรศัพท์มือถือการเล่นออนไลน์ของเขาหรือว่าในความรักครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาเป็นความรักทางไกลอยู่ห่างกันนะคะต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ ทำให้คุณกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ จริงๆอ่ะเหมือนกับ ความเป็นอัศวินไม้เท้านะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ดูก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ หรือให้ความชัดเจนกับคุณมากๆก็ได้ แต่เหมือนกับตอนนี้ทำไมเหมือนกับนิ่งแล้วคุณดูไม่เข้าใจเขานะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ เด็กถือถ้วยค่ะ ก็อาจจะอายุน้อยกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ หรืออายุแตกต่างกันมากๆก็ได้ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ สามไม้เท้า แล้วก็สี่ดาบค่ะ ชาลีออตนะคะ ราชินีดาบค่ะ สี่เหรียญค่ะ ลุ้นกันต่อนะ อีก2ใบนะคะ 2ไม้เท้าค่ะ เมจิกเชียนนะคะ เหมือนคุณรอเขาอยู่นะคะ ชาวกุมความรักครั้งนี้รอให้เคลียร์ รอให้กลับมาเข้าใจ รอให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะคะ แล้วเหมือนกับในการรอคอยของคุณกำลังจะได้รับความสมหวังก็ได้นะคะ เขาก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะมาเคลียร์เรื่องราวปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนเนี่ย ดึงนะคะ เรื่องราวดีๆความทรงจำดีๆนะคะ แล้วได้กลับมาเข้าอกเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาเหมือนกับสานความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองไม้เท้า คนสองคนอาจจะเป็น LGBTQ นะ เพศเดียวกันได้หมดเลยนะคะ เหมือนเขามีเซนส์ เขามีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้รู้สึกว่าคุณอาจจะห่วงกังวลนะคะ กับความสัมพันธ์ระหว่างเขานะคะ เขาก็เลยเหมือนกับรีบกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ กลัวว่าคุณอาจจะเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ หรือกลัวว่าคุณจะห่างหายไปจากชีวิตของเขานะคะ เพราะว่าบางทีเหมือนกับ พอเขาเริ่มห่าง คุณก็เริ่มนิ่ง เขาก็เริ่มสังเกตถึงความรักความสัมพันธ์ที่มันดูห่างเหินกันนะคะ เขาอาจจะอยากมาหาคุณด้วยตัวเองก็ได้นะ ชาริออตนะคะ เป็นไพ่ของการเดินทางมาแล้วนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับความรักของคนที่มีคู่นะ สุดท้ายเหมือนกับว่าจะค่อยๆกลับมาเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ หรือได้รับสิ่งดีๆนะคะ จากการอดทนจากการรอคอยของคุณนะคะ ชาวกุมนะคะ ที่ทำให้ความรักกลับมาสานความสัมพันธ์ไปด้วยกันได้ดีกว่าเดิมนะคะ โอเคเลย เดี๋ยวมาดูกับสถานะสุดท้ายนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวกุมค่ะ โอมีไพ่เดวิลนะ แล้วก็10ถ้วยค่ะ 5เหรียญนะ อัศวินดาบค่ะ 5ไม้เท้านะคะ แล้วก็1ไม้เท้าค่ะ 7ไม้เท้าค่ะ 8เหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนนะอาจารย์ว่าในความรักครั้งนี้มันอาจจะมีเรื่องราวปัญหาอุปสรรคที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าท้อนะ หรือว่ามันมีเรื่องราวความหึงหวงอะไรบางอย่างเข้ามาหรือเปล่านะคะ เดวิลนะคะ หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ มีครอบครัวแล้วนะคะ 10ถ้วยนะคะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่ง5เหรียญนะ อดทนรอคอยนะคะ รอจนกว่าเขาจะตัดสินใจนะคะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ เหมือนยังพยายามเหนื่อยมากนะ ไม่รู้ว่าฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณนะคะ พยายามที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนต่อกันให้ได้ แต่ว่า5ไม้เท้านะคะ ปัญหาอุปสรรคมันก็เยอะเหลือเกินนะคะ เหมือนกับตอนนี้คุณสองคนอาจจะทำได้เพียงแค่ให้กำลังใจสร้างความรักความผูกพันต่อกันนะคะ มันยังมีปัญหาอะไรที่หนัก แล้วก็อาจจะอยู่เหนือการควบคุมระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ ขอดูบทสรุปความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนนะ เด็กถือดาบนะคะ พลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล มีไพ่ของเดทนะคะ 6 ว้าว พลังงานขึ้นมาดีนะคะ แสดงว่า อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณที่สู้มากๆนะคะ หรือพลังงานชาวธาตุลมด้วยกันกุมมิถุนตุลสู้มากๆเพื่อที่จะจบ เรามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ อย่างที่ได้สัญญากันไว้นะคะ ว้าว สักเซสนะคะ ไพ่แห่งชัยชนะขึ้นมาแล้วนะคะ แสดงว่าคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวกุมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการที่ จะได้มาอยู่คู่กันจะได้สมหวังในความรักนะคะ 6ไม้เท้านะคะมีการเฉลิมฉลองแล้วนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะ ขอให้พลังงานดีๆเป็นของคุณนะคะ ชาวกุมนะคะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ